เดี๋ยวเราจะมาวิ่งว่าวนะครับตอนนี้น้องอนิวเตรียมพร้อมที่จะวิ่งนะครับ เป็นว่าวจุฬาสนูนะครับขนาด หนึ่งร้อยสามสิบเซนนะครับอ่า อ่าแล้วเราก็จะเอาขึ้นนะครับ ไม่ได้วิ่งนานแล้วนะครับ เอา เล่น สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาพบกับพี่เบนซ์เช่นเคยนะครับอ่า บรรยากาศค่ำๆนะครับ เฮ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้ว น้องอนิวนี่โอ้โห มันจะปล่อยเชือกให้ได้นะครับ อันนี้ก็เชือกเก่านะครับที่พี่เบนซ์เอามาปล่อยนะครับเอามาเล่นเอามาวิ่งนะครับเอามาเมืองเอามาเมือง ดูมันซนแค่ไหนทุกคน เฮ้ยพอแล้วพอแล้ว ดูมันซนมากครับทุกคน นี่นะครับความขี้ดื้อขี้มึน ไปเอาเมื่อ ไปเรากลับบ้านครับทุกคนปล่อยให้น้องอนิวมันวิ่งคนเดียว ปล่อยให้มันวิ่งคนเดียวนะครับเดี๋ยว พอแล้ว อ่าดูมันนะครับ เชือกเก่าแล้วนะครับ
มันไม่ใช่แต่ที่เสียงนู่นอะไรนี่ อย่าไปดึงมัน มาเนี่ยอย่าดึงอ่ะ
อ่า ปล่อยว่าวจุฬาสนูขาดหนึ่งร้อยสามสิบเซนนะครับให้น้องออนิววิ่งนะครับส่วนพี่เบนก็ปล่อยนะครับ
เนี่ย
อ่าบรรยากาศค่ำๆนะครับผม
ปลาเสือกปลา
โอ้โหมันจะเล่นตัดเชือกนะครับเฮ้ยอย่าไปกัดเดี๋ยวบาด เดี๋ยวเลือดมันออกดิ อ่าก็จะประมาณนี้นะครับน้องออนิวนี่สุดยอดเก่งนะครับปล่อยเชือกเองนะครับพี่เบนบอกไม่ทันนะครับมันปล่อยเรียบร้อยแล้วนะครับ
เด็กลินแดงวะ
ดูดูดูแผงหน้ามันหายไปไหนหมดมันยังจะเอาแผงหน้าออกให้หมดนะครับ
แดงแดงวะ
มันจะวัดกับเชือกนะครับ เฮ้ยต้นเต้น
ก็ด้วย
ตึงปะ ดึงด้วยตึงปะ
ก็ด้วย ดึง
โอ้โหมันโชว์แผงหน้าครับทุกคน
ดึงเนี่ย
อ่าฮะดึงเอาน้องน้องอนิวดึงด้วย
นะ
ดึงบ้างดึงบ้างมันตึงว่าเสือกนะตึงปะ
ตึงอยู่
เออ
มันตึงนะ
คิดว่าผ่านไหมจะมันจะรอดบ่มันสิข้างขึ้นบ่มันเนี่ย
มันบ่ตึงนะ
ฮะข้างขึ้นบ่มันเนี่ย
มันบ่ตึงทางขึ้นสะคานเนี่ย
เออกระซ้ำนี่แล้วเอาหน่อยเอาเอาไง
ขอไงนั่นสิผู้
เอาบ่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 
คือขอขอกระเทียนว่าจุฬาสมีแหละขอฉันนี่ติกระดาษ เฮ็ดทีนี้ไอเวนไอเวนมัน ว่าตอนนั้นว่าตอนนั้นเกิดหัวส่วนเจ้าวะน่ะ
อ่าก็จะประมาณนี้นะครับผม
บอกแปลว่าไม่เจ้าทิมว่าเนาะ
ไปเราไปกินข้าวกันยังไม่ได้กินข้าวเลยไป
เจ้าทิม เจ้าทิมว่าเอานั่น
ไปกินข้าวอ่ะลาคุณผู้ชมด้วย อ่ะอย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ พูดเร็วไปไหนไม่รู้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม